สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเกษตรง่ายๆสไตล์นายบุญยฤทธิ์นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปมาพูดคุยทักทายทุกท่านนะครับ แม้กระทั่งตอบคอมเมนต์ยังแทบไม่ได้ตอบเลยนะครับ ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ แต่หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะพยายามอัพคลิปลงให้เยอะแล้วก็พูดคุยกันกับทุกท่านเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือว่ามันสำปะหลังนะครับ ในคลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาดูข้าวมะลิ105นะครับของผมนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับที่ปลูก ในช่วง ปลายเดือนพฤษภาคมต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้าวแปลงนี้นะครับ เริ่มถอดออกมาตั้งแต่วันที่8ที่9นะครับ วันที่8ที่9ตุลานะครับ และในตอนนี้นะครับ ข้าวตอนนี้ ผ่านไป10กว่าวัน ถอดออกมาแค่ 80% อีก 20% ยังไม่ถอดนะครับ พูดง่ายๆก็คือต้นที่มันสมบูรณ์มากจะถอดก่อนนะครับ แต่ต้นเล็กๆนะครับ ที่แทบ ไม่โตเลยนะครับ การเจริญเติบโตนี่ช้านะครับ มันจะถอดช้านะครับ แล้วมีคำถามบอกว่าจะได้เก็บเกี่ยวเร็วพร้อมกันไหมจะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันไหมนะครับ จริงๆข้าวเนี่ยถ้าหากถอดออกมาก่อน มันก็อาจจะแก่ก่อนนะครับ แต่ มันก็ได้เก็บเกี่ยวพร้อมๆกันนะครับ มันก็ได้เก็บเกี่ยวพร้อมๆกัน พอถึงช่วงอายุมันเนี่ย มันจะเริ่มสุกแล้วก็แก่พร้อมกันเลย ก็พูดง่ายก็คือ อายุข้าวเนี่ย ถ้าเป็นข้าวนาปียังไงยังไงนะครับ มันก็เริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่ช่วง วันที่ 10 พฤษภาเป็นต้นไปต้องขออภัย วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ขึ้นอยู่กับปลูกช้าปลูกเร็ว แล้วก็คนที่ปล่อยน้ำช้าปล่อยน้ำเร็ว หลายคนบอกว่า ข้าวพอเริ่มถอดรวงออกมาแบบนี้ ให้รีบปล่อยน้ำออกเลย เพื่อที่ข้าวจะได้แก่เร็วนะครับ เพื่อที่ข้าวจะได้แก่เร็วจริง ๆ แล้วผมว่าตัวนี้มันไม่ใช่นะครับ ข้าวเนี่ยถ้าหากเราปล่อยน้ำออกเร็ว มันแก่เร็วก็จริง แต่ว่ากระบวนการสร้างน้ำนมของมันเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าดินเราแห้งเร็วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมีโอกาสที่เม็ดข้าวของเรามันจะลีบ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยน้ำเนี่ยสำคัญ เราควรปล่อยน้ำในช่วงที่ข้าวมันเริ่มโค้งแบบนี้ แล้วก็มีน้ำนมในเม็ดข้าวนะครับ โอเค เริ่มปล่อยได้นะครับ แต่นะครับสำหรับผมนะครับ จะปล่อยก่อนวันที่เราจะเก็บเกี่ยวประมาณสัก 3-5 วัน 3-5 วันเนี่ยข้าวจะเก็บเกี่ยวทันเพื่อนไหม ทันครับ ก็ทดสอบดูนะครับ ในปีนี้ลองทดสอบดู ลองปล่อยน้ำทิ้งในวันที่ 7 8 9 10 พฤศจิกายนนะครับ คุณจะเห็นว่าภายในไม่กี่วัน 2-3 วันเนี่ย รวงข้าวที่เขียวๆอยู่เนี่ยดูเหมือนจะแทบไม่ได้เก็บเกี่ยวพร้อมเพื่อนนะครับ มันจะลงเร็วมากนะครับ ต้นข้าวก็ล้มแล้วก็เริ่มเหลืองมากนะครับ และแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมๆกันก็คือในช่วงวันที่ 13-15 เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเป็นคนที่ปลูกข้าวเร็วนะครับ ประมาณช่วงพฤษภามิถุนายนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ปลูกข้าวนะครับ แต่ถ้าหากคนที่ปลูกข้าวช้ากว่านี้นะครับ กรกฎาสิงหานี่ก็อาจจะช้าไปตามอายุข้าวนะครับ เนี่ยรวงข้าวในตอนนี้นะครับ ที่เห็นแบบนี้คือมันยังไม่สร้างน้ำนมเลยนะครับ แบบนี้คือยังไม่มีน้ำนมเลยนะครับ ยังเม็ดลีบอยู่นะครับ พอมันเริ่มโค้งนะครับ เริ่มโค้งก็คือมันเริ่มน้ำหนัก มีน้ำหนักเพราะมันเริ่มสร้างน้ำนมนะครับ ในรวงข้าวนะครับ มันเริ่มมีน้ำนมในรวงข้าวนะครับ มันก็เริ่มโค้งนะครับ แต่ว่ายังเป็นเม็ดลีบอยู่ ถ้าคนที่ปล่อยน้ำเร็ว ดินมันแห้งนะครับ ดินมันแห้งเร็วนะครับ มันก็ ไม่สามารถที่จะดูดน้ำไปบำรุงรวงข้าว ได้เต็มที่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยคนที่จะปล่อยเร็วก็คือต้องมั่นใจว่าดินในนาตัวเองอ่ะมันชื้นอยู่ตลอดนะครับ ก็ปล่อยได้นะครับ แต่ถ้าหากจะให้เหมาะจริงๆ ขอให้รวงข้าวมันโค้งแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พูดง่ายก็คือถ้ารวงข้าวโค้งแบบนี้ก็คือมันเริ่มสร้างน้ำนมแล้ว มันเริ่มมีน้ำหนักแล้ว เนี่ยดูใกล้ๆเลยนะครับ เม็ดเนี่ยเริ่มเต็มแล้วนะครับ ก็เริ่มมีน้ำหนัก มันก็เริ่มโค้งแบบนี้นะครับ เราเห็นแบบนี้น่าจะประมาณสัก 70-80% ในแปลงนาของเรา เราก็ปล่อยได้นะครับ ถ้าคนจะปล่อยน้ำเร็วนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังชี้ตรงอยู่แบบนี้นะครับ แนะนำว่ารอไปก่อนดีกว่าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูข้าวกข6นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเริ่มถอดออกมาแล้วนะครับ ประมาณสัก 40-50% แล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาทุกท่านไปดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ดู มะลิ105ของผมไปก่อนนะครับ เป็นข้าวนาหวานนะครับตัวนี้ ดูนะครับ สภาพลำต้นเนี่ยคือเหมือนกับข้าวนาดำเลย <coughs> ในจุดที่มันเกิดแบบห่างนะครับ พวกนี้ก็คือมันจะแตกกอมากนะครับ แตกกอมาก เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปักดำซ่อมนะครับ ไม่ได้ปักดำซ่อมในจุดนี้นะครับ จะซ่อมในจุดกลางๆเลยนะครับ จุดกลางๆเนี่ยซ่อมหมด ซ่อมเยอะมากนะครับ ในปีนี้นะครับ แต่ว่าในบริเวณนี้คือเป็นนาหว่านแบบไม่ได้ปักดำซ่อม แต่ข้าวก็ออกมาเต็มที่นะครับ เนี่ยออกมาเต็มที่เลย ลำต้นก็โอเคนะครับ ถึงแม้จะ ลำต้นเล็กบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะรวงข้าวที่ถอดออกมา ถือว่ายาวแบบ ให้ดูเลย ยาวระดับประมาณว่าตัวนี้คือยังไม่สร้างน้ำนมนะครับ ประมาณ1คืบมือกว่าๆนะครับ ได้นะครับเนี่ย ตั้งแต่โคนนะครับ ขึ้นมา1คืบมือกว่าๆได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แบบนี้ ผ่านนะครับ อ่ะโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับมาติดตามกันดูอีกครั้งนะครับกับ การทำนาในปีนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ